ดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นหนังสือของใคร ดูให้ดีเลยใครตั้งใจ เดี๋ยวคุณครูจะให้เสกมาให้นักเรียนเลย หนังสือของนางฟ้า นางฟ้าค่ะไม่ใช่นางกว้านางฟ้า อ่าใครอยากได้หนังสือของนางฟ้าต้องตั้งใจฟังคุณครูให้ดีนะคะการละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว นานมากเลย นางฟ้าใจดีองค์หนึ่ง นะคะก็นำหนังสือมาแจกยังเด็กๆของคุณครูนี่แหละแต่ใครนะจะได้เป็นผู้รับหนังสือเล่มนี้ เด็กคนนั้นชื่อว่า หนูก้อย เป็นคนแรก นาง เป็นคนแรกนางฟ้าจึงมอบหนังสือ ที่มีแต่หน้า ว่างๆให้กับหนูก้อย เอ หนูก้อยบอกเอ๊ะหนังสือมีแต่หน้าว่างๆทั้งนั้นเลย นางฟ้าก็เลยบอกว่า เนี่ยเป็นหนังสือวิเศษ ถ้าหนูก้อย อยากอ่านเรื่องอะไร นางฟ้าก็จะเนรมิตให้ตามที่หนูก้อยต้องการ หนูก้อยก็เลยบอกกับนางฟ้าว่า อ๋อหนูก้อยอะ ชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับลูกสัตว์ต่างๆอะ หลายๆอย่างเลยค่ะ นางฟ้าก็จึงร่ายเวทมนต์โอมฮะฮา ฮิอี กะรามีกะปิ กะรามีกะทิ ผีตาดีมีมะระ ฮะฮาฮิอี ฮะฮาฮิอีนางฟ้าแบวคาถามาจากใคร จากฤาษีนั่นเอง นางฟ้าก็ ร่ายเวทมนต์แล้วก็ว่าด้วยโอมเพียง นะด้วยมนต์ของนางฟ้านั่นเอง ในหนังสือของหนูก้อย จึงมีรูปสัตว์เช่น รูปหมี เอ รูปแมว ยังไม่หมด ลูกกระต่าย แล้วก็เจ้าลูกปลาหมึก ลูกเต่า ลูกลิง ลูกหมาหรือลูกสุนัข ลูกนก ลูกปลา แล้วก็ลูกหมู จงมาอยู่ในหนังสือของ หนูก้อยด้วยด้วยเถิดโอมเพียง จะมาไหมนะ น่ะนางฟ้าก็เลยยกหนังสือรูปสัตว์ต่างๆนี้ไปให้กับหนูก้อยแล้วพร้อมกับพูดว่าฟังให้ดีนะคะว่านางฟ้าพูดว่าอะไร นางฟ้าบอกหนูต้องใช้หนังสือให้ถูกวิธี ไม่เช่นนั้นหนังสือจะเหลือแต่กระดาษเปล่าๆเหมือนเดิม หนูก้อยก็รับคำกล่าวว่าค่ะค่ะขอบคุณนะคะนางฟ้าแล้ว หนูก้อยก็ดีใจ เดินอุ้มหนังสือกลับบ้านอย่างมีความสุข ในขณะที่เดินยิ้มกลับบ้านนั้นระหว่างทางหรือว่าใกล้จะถึงบ้านเกิดอะไรกับหนูก้อย นะ กำลังเดินเดินอยู่ มีเจ้าหมาเกเร ข้างถนนตัวหนึ่ง ก็กระโจน ออกมาจากข้างทาง แล้วก็อ้าปากจะกัดหนูก้อยหนูก้อยตกใจร้องเสียงดังว้าย เจ้าหมาเกเรกัดหนังสือแทนหนูก้อยก็แล้วกันเดี๋ยวหนูก้อยเจ็บทันใดนั้นนั่นเองหนูก้อยด้วยความตกใจก็เลยเอาหนังสือนั้นไปให้ เจ้าสุนัข กัดนั่นเอง นกที่อยู่ในหนังสือลูกนกที่อยู่ในหนังสือก็บิน บิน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 สู่ท้องฟ้า ไปแล้วหนึ่งหน้า ยังไม่พอพอนกบินออกไปแล้วหนูก้อยก็เดินต่อไป โอ้ย วันนี้ ทำไมนะดวงอาทิตย์ของหนูก้อยเนี่ย ใหญ่จังเลยใหญ่ไม่พอ ร้อนด้วยโอ้ยร้อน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  ร้อนขึ้นทุกทีเลยทุกทีเลยทำยังไงดีนะทำยังไงดีเอาอย่างนี้แล้วกันร่มก็ไม่มีหมวกก็ไม่มี หนูก้อยก็เลยยกหนังสือขึ้น บังบนศีรษะแทนร่มก็แล้วกัน ลูกปลา ในหนังสือของหนูก้อย ก็กระโดด ออกไปเลย หายวับไปในอากาศลูกปลาบอกว่าหนูก้อยจ๋าหนูก้อยจ๋าฉันลาก่อนแล้วขืนลูกปลาอยู่กับหนูก้อย ลูกปลาก็ต้องกลายเป็นปลาแดดเดียวแน่ๆเลยเพราะร้อนเหลือเกิน ว่าแล้วเจ้าปลาก็ บินหนีไปเลยเอ้ยขอโทษค่ะ กระโดดออกไปจากหนังสือของหนูก้อยเลยปลาบินได้ไหมลูกไม่ได้ปลาว่ายน้ำไป เดินต่อมาอีก ในท้องฟ้าก็เริ่มมืดมืดมืด โอ้โห มืดจังเลย ไม่ว่าแล้ว ทันทีนั้นฝนก็ตกลงมาเสียงดัง เสียงดัง อ๋อฝนตกดังจัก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 เลย โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตกเยอะเลยหนูก้อยจะทำอย่างไรดีเอาหนังสือนี่แหละปิดศีรษะของหนูก้อยแล้วกัน ศีรษะหนูก้อยจะจะได้ไม่เปียกฝน ก้อยก็วิ่งไปด้วยเอามือ เอามือถือหนังสือนั้นปิดศีรษะของหนูก้อยแทนร่มไปด้วย หนูก้อยใช้หนังสือไม่ถูกวิธีอีกแล้ว เจ้าปลาหมึกน้อย เจ้าปลาหมึกน้อยก็ตะโกนลาหนูก้อยเลยหนูก้อยจ๋าหนูก้อยจ๋าเราไปก่อนแล้วนะเราไปก่อนแล้วนะว่าแล้วเจ้าปลาหมึกก็กระโดดหนีออกไปจากหนังสือกลับไปหานางฟ้าเลยกี่ตัวแล้วที่ไป จำให้ดีนะ ยังไม่หมดยังไม่หมด หนูก้อยก็เดินต่อไปอีก หนูก้อยก็รู้สึกเสียใจ หมดแรงนั่งคุกเข่าขึ้นไปโอ้ยแย่เลยแย่เลยหนูก้อยก็ร้องไห้เสียงดัง เสียงดัง อืมลูกสัตว์หนีไปหลายตัวแล้วเออว่าแล้วหนูก้อยเสียใจหนูก้อยก็วางหนังสือคว่ำหน้าลงไปอีก ทันใดนั้นนั่นเอง เฮ้ยตัวอะไรนะจะกระโดดหนีไป เจ้าลูกหมี ลูกหมีบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหนูก้อยกระแทกหนังสือแรงเกินไป ความลูกหมีลูกหมีก็เลยหลุดออกมาจากหนังสือกระโดดแล้วกล่าวลาหนูก้อยว่าบ๊ายบายบ๊ายบายลูกหมีไปหานางฟ้าดีกว่า ว่าแล้วลูกหมีก็กระโดดหนีไปเลย หนูก้อยก็ส่งเสียงร้องไห้อีกแล้วเออหนูก้อยทำผิดอีกแล้วหรือนี่หนูก้อยทำผิดอีกแล้วหรือนี่ ว่าแล้วหนูก้อยก็เข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้ ใหญ่แล้วก็เปิดหนังสือกางออกอ่าน อ่านไปอ่านมา อ่านไปอ่านมา หนูก้อยก็หยิบดินสอออกมาขีดเขียน ข้อความลงไปในหนังสือ หน้าที่ลูกสัตว์กระโดดไปแล้ว ลูกแมว ก็กระโดดออกมาดุหนูก้อยว่าอย่าขีดเขียนอย่าขีดเขียน ทำไมไม่ไปเขียนในสมุดล่ะมาเขียนในหนังสือได้อย่างไร อย่างเงี้ยลูกแมวกลับไปอยู่กับนางฟ้าดีกว่าพูดจบลูกแมวก็ ร้องเหมียวเหมียวเหมียววิ่งไปหานางฟ้าเลย หนูก้อยจะทำอย่างไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่า โอ้ย หนูก้อยบอกโอ้ยเหนื่อยจังเลย เรานอนหลับอุ้ยขอโทษค่ะนอนหลับสักตื่นหนึ่งดีกว่าพูดจบหนูก้อยก็ล้มตัวนอนลงไป ในขณะที่นอนหนูก้อยไม่มีหมอนหนูก้อยก็ใช้ หนังสือแทนหมอนนอนทับไปเลยเจ้าลูกหมูร้องลั่นเลยอุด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  เจ็บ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  แล้วก็กระโจนหนีหนูก้อยออกไปจากหนังสือทันทีเลยลูกหมูกลับไปอยู่กับนางฟ้าดีกว่า หนูก้อยบอกเอาอีกแล้วหนูก้อยทำผิดอีกแล้วหนูก้อยทำผิดอีกแล้ว หลังจากนั้นฝนก็หยุดตก หนูก้อยก็หอบหนังสือเดินต่อไปเดินต่อไปไม่นานหนูก้อยก็เจอต้นมะม่วงสุกเหลืองน่ากินอีกแล้ว อุ๊ยมะม่วงน่ากินจังเลยหนูก้อยร้องทำยังไงดีนะ เอาละ มะม่วงน่ากินหนูก้อยอยากได้มะม่วงสุกลูกนี้แหละว่าแล้วหนูก้อยก็จับหนังสือ โยนขึ้นไปปาไปให้ถูกลูกมะม่วง หนูก้อยใช้หนังสือผิดวิธีอีกแล้วลูกลิง ก็เลยร้องเสียงดัง อ่าหนูก้อยใช้หนังสือผิดวิธีหนูก้อยใช้หนังสือผิดวิธี ลูกลิงไปแล้วไปอยู่กับนางฟ้าดีกว่าว่าแล้วลูกลิงก็ วิ่งหนีไปอยู่กับนางฟ้าเลย ในที่สุดหนูก้อยก็เดินกลับมาถึงบ้านจนได้ หิวมากเลยหิวมากเลยหนูก้อยก็คว้าขนมเค้ก มากินทันทีเลยกินไปแล้วหนูก้อยก็เปิดหนังสือไปด้วย เจ้าลูกหมาก็ได้กระโดดออกมา กระโดดออกมาจากหนังสือดัง ปึ้ง โอ้โห แล้วลูกหมาก็ส่งเสียงไปว่าหนูก้อยจอมสกปรกหนูก้อยจอมสกปรกทำหนังสือเลอะเทอะหมดแล้วใครจะอยากอยู่กับหนูก้อยล่ะไปก่อนแล้วนะหนูก้อย bye bye ว่าแล้วลูกหมาก็วิ่งหนีไปเลย หนูก้อยก็ร้อง ว้าแย่จังเลย เหลือลูกสัตว์แค่สองตัวเท่านั้นเองทันใดนั้นนั่นเองในหน้าห้าและหน้าเก้าต้องทำเครื่องหมายหน่อยแล้วล่ะ ว่าแล้วหนูก้อยก็เป็นไงคะ หยิบดินสอขึ้นมา ทำเครื่องหมายไว้เลย โดยการขีดลงไปยังไม่พอเอขีดแล้วหนูก้อยก็ต้องเปิดหาอีกสิเอาอย่างนี้แล้วกันหนูก้อยก็เลยพับมุมหนังสือพับกระดาษอีกแล้ว อ้าว ลูกสัตว์ที่เหลือก็คือเจ้าลูก เจ้าลูกกระต่ายหนูก้อยจ๋าหนูก้อยจ๋าหนูก้อยทำหนังสือผิดวิธีอีกแล้วแหละจ้า ว่าแล้วเจ้าลูกกระต่ายก็กระโดด ดึง หนีหนูก้อยไปเลย เหลือตัวสุดท้ายเป็นลูกอะไรนะตายแล้วตายแล้วหนูก้อยหนูก้อยเหลือลูกสัตว์อีกตัวเดียวแล้วหนูก้อยรีบวิ่งไปหาหนูนิดหนูนิดจ๋าหนูนิดจ๋า ช่วยด้วยช่วยด้วย ลูกสัตว์ต่างๆในหนังสือของหนูก้อยไม่เหลือแล้วหนูนิดบอกเหลืออีกหนึ่งตัว คือเหลือเจ้าเต่านั่นเอง ทำยังไงดีล่ะ หนูนิดบอกฉีกออกเลยฉีกออกเลย หนูก้อยได้ยินดังนั้นฉีกหนังสือตามหนูนิดเจ้าลูกเต่าก็เลยกระโดดหนีไปอีกฮือหนูก้อยนั่งร้องไห้เสียงดังเลยเพราะในหนังสือของหนูก้อยไม่เหลือลูกสัตว์แม้แต่ตัวเดียว เห็นไหมคะเพราะอะไรเพราะหนูก้อยใช้หนังสือไม่ถูกวิธีนางฟ้าก็เลยเรียก ลูกสัตว์ในหนังสือของหนูก้อยกลับไปหมดเลยหนูก้อยจึงเหลือแต่หนังสือ กระดาษว่างเปล่าไม่มีลูกสัตว์สักตัวเดียวอ้าวตบมือให้ใครดีล่ะคะนางฟ้าแล้วกัน เด็กๆต้องใช้หนังสือให้ถูกวิธีด้วยนะคะคุณครูขอกลับไปสไลด์นิดเดียวค่ะกิจกรรมตอบคำถามคุณครูในวันนี้ คุณครูถามว่า นักเรียนดูแลหนังสืออย่างไร โอ้เรียนมาตั้งหลายข้อจะจำได้หรือไม่ นักเรียนจะดูแลหนังสือได้อย่างไรคะ ข้อที่หนึ่งเลย เปิดหนังสือเบาๆนั่นเองอย่าลืมนะคะ วันนี้คุณครูฝากวรรณกรรมเรื่องการใช้หนังสือและมารยาทในการใช้หนังสือด้วย